นี่นะครับพี่เรามีทั้งดารานักแสดงแต่เราสองคนแล้วมีนี่ครับ
แล้วก็ มี Predator
นี่นะฮะ The Real Predator
อันนี้ไปถาม layer มาแล้วเขาบอกว่ามาจาก AVP ภาค 2
อ๋อตัวจริงเท่มากตัวจริงมาเอง ไม่บอกด้วยว่า Official นะเนี่ยแต่อันนี้คือคอสเพลย์ขนาดแค่คอสเพลย์กล้องยังจับขนาดนี้นะเนี่ย
เลิศครับ
ในรอบสื่อของ Predator นะครับ
คือ
กระเป๋า
Official เขาให้เขามอบให้พี่จูนเลย
Official อันนี้เราสับอันสับคืออะไรนี่ต้อง
ถอม
อันนี้สอบถามก่อนต้องดูเรื่องไหนมาก่อนไหมครับ
น่าจะไม่จำเป็นแหละคิดว่าน่าจะ
ไหนพี่โชว์กระเป๋าหน่อยโชว์กระเป๋าหน่อยไหนดูรูปไหนขอดูรูปหน่อยพี่ไหนดูรูปด้วย
นี่ประมาณนี้
อู้สวยเลยขออีกมีไหมมีไหม
นี่ เลิศป่ะ เลิศเลิศเลิศอันเนี้ยเลิศเลิศเลย
ไม่ต้องพูดอย่างนี้มันต้องพูดอย่างนี้มันเลิศเลยล่ะ นี
แน่นอน
่
แต่เดี๋ยว
ครับอยู่
อะไร
นี่ ตอนนี้อยากจะบอกว่าอยู่ใกล้ๆ Predator แล้วผมรู้สึกว่าผมปวดท้องอะพี่
ทำไมครับ
มันปวดจริงๆอ่ะมันจะเหมือนจะมีตัวอะไรออกมาจากท้องผมอ่ะ
เอเลี่ยนอะไร
เฮ้ยโอ้มันมีอะไรมาออกจากท้องอ่ะ
แล้วก็ไปตัดไข่เอา
จะตัดการแก้ Predator อะไรมันจะออกจากท้องขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับชุดเกราะอันนี้คือทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ทำเองครับ มีอันเดียวที่ไม่ได้ทำคือชุดจำสูตร
ชุดเกราะตรงนี้ทำเอง อ๋อจำส่วนนี้สั่งมา
กับตะข่าย
แล้วอันเนี้ยครับแล้วเนี่ย
นี่ทำเอง
อ๋อนี่ทำเองด้วย
อันนี้สำเร็จรูปแต่ว่าเอามาโมนี่เอง
อ๋อเอามา paint เอามาดัดแปลงอะไรเองสวยมากเลยครับพี่
ใช่
detail สวยมากชอบมากเนี่ยนะพี่ผมชอบ detail ข้างหลังชุดนี้มากเลยเนี่ย detail ข้างหลังคือสวยมากเลยแต่ผมมันเนี่ยสวยมาก
เอาจริงในอนาคตถ้าเกิดว่าเป็นไปได้พี่อยากถ่ายสัก action หนึ่ง
โอ้ ถ่าย นี่ครับมาดูนะฮะคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าคนไหนคือ Predator ตัวจริงนะครับ
แบงค์แล้วดูรูปข้างล่าง
แล้วดูไหนรูปข้างล่าง
เห็นนะ
ไฮยา
ตึงอยู่นะ
เฮ้ย นี่ต้องภาษาวัยรุ่นในยุคนี้เลิศเลยล่ะ <laughs> มาดูนะครับนี่ครับใครคือ Predator ตัวจริงเรามาดูกัน ตอนนี้นะครับ 4:19 น.เพิ่งออกจากโรงมาเมื่อกี้เลยและนี่ครับเราก็เห็นพี่ปั๊บออกมาแสดงว่าหนังน่าจะจบก่อนเราแป๊บหนึ่งหรืออาจจะจบพร้อมกันอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าเราเพิ่งดูจบผมเพิ่งดูจบพี่ออกมาสักพักยัง
สักพักใหญ่ละ
อ๋อสักพักใหญ่แล้วของผมเพิ่งจบได้ไม่นานหนังเข้าฉายวันที่เท่าไหร่ครับหนังเข้าฉายวันที่เท่าไหร่
วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็ที่สำคัญเลยในระบบ IMAX ครับผม
เนี่ยนี่มีเสื้อเลยนะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าหนังมันสนุกมากเลยนะมันโหดอันตรายมากเลยนะครับรู้ไหมเรื่องอะไรโปรเจกต์เสือครับ
เหรอครับ คนละเรื่องเดียวกัน
มั่ว Predator เนี่ยดูแน่นอนถึงผมจะไม่ได้ตามหลายๆเรื่องที่ผ่านมาแต่คิดว่าต้องจัด
ครั้งนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันเป็นเรท PG นะดูได้ทุกเพศทุกวัยความโหดอ่ะมันจะเบาลงมากว่าภาคก่อนๆไม่มั่นใจครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลด้วยว่ามันจะเบามากเบาน้อยแค่ไหน
เยอะไหม อย่าลืมไปดูนะครับ 6 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ
กับ Predator แดนเถื่อน
ตึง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 สาธยายมาตั้งนานอยู่ๆโยงเข้าโปรเจกต์เสือได้ยังไงทั้งมันคนละเรื่องคนละจักรวาล
คนละจักรวาลเดียวกัน
คุณพี่ไปดูอีกเรื่องหนึ่งส่วนผมไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วคือตอนที่มันจบคือมันจบใกล้ๆกันด้วย ไม่คิดว่าจะเจอนั่นแหละครับอย่าลืมไปดูด้วยเอางี้ทั้งสองเรื่องเลยจบ
อ่า